สวัสดีนะครับ โอ้ย ไฟมันบ่สว่างบ่แสวง เข้ามากัน เข้ามาเด้อครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง ประเด็นที่ช็อกโลกก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าพี่ซุปเปอร์บอนดูนะครับ แก้แค้นให้คู่ปรับเก่าแหน่เด้อครับ เตะก้านคอให้หลับกลางอากาศเลย